何でも揃ってるよ。
โอเค ต้องขออภัยด้วยเกิดเหตุการณ์ขัดข้องนิดหน่อย เขาอยากจะไปหาอะไร เขาอยากจะไปหาที่คุยด้วยสักหน่อย
ここなら大
テウン、
คุณหยุนมีอะไรเหรอ
どうしたの？
อ่า ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เครื่อง เครื่องดับจริงๆเมื่อกี้
ここまで同行してくださったこと、
ฉันร่วมเดินทางกับทุกคนมาหลายวันแล้ว แต่ได้รับการดูแลอย่างดีทีเดียว
本当に
รู้สึกขอบคุณมากจริงๆค่ะ
感謝してもしきれません。ただ、
แต่ฉันมีเรื่อง
腑に落ちていないこともありますので、
ยากที่จะลืมได้เลยคิดว่าก่อนจะจากกันทุกคนพูดอย่างตรงๆ
やはり別れる前に心の内を明かしておこうと思ったのです。
กว่า อ่า ควรจะพูดไปตรงๆไปตรงมาดีกว่า เธอพูดถูกแล้วทิงหยุน มีอะไรคาใจพูดมาเลยค่ะแม่ เดี๋ยวหนูรับผิดชอบเอง นะฮะ
お二方は
ทั้งสองคนยังจำครั้งแรกที่เจอฉันได้ไหม
私に初めて会った時のことを覚えておりますか？
忘れるわけないよ。
ใครจะลืมลงล่ะ
この子なんか驚きすぎて
หารู้ชอบยืนตะลึงอยู่กับที่แล้วแต่ร้องว่า
棒立ちで何か叫んでたんだから。
แล้วอะไรแล้วนะ
<laughs>
ไม่ผิดเลยล่ะ
そう。まさにそのような感じでしたね。一緒に過ごしていた間、
เพราะแบบนั้นช่วงหลายวันนี้ก็ได้ร่วมเดินทางกับทุกคนเลยมักจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจน่ะ
皆様は旧友かのように接してくださって、私は
เพราะว่าขอทราบชื่อพวกคุณได้หรือไม่แต่ในใจก็อดคิดไม่ได้ว่าภาพตอนเจอ
皆様の尊名を聞いてもよろしいでしょうかと、
คงเป็นการกลับมาพบกันใหม่สำหรับทุกคนมากกว่า
初めて出会った時に申し上げましたね。皆様から
พอได้ยินเรื่องการเดินทางไปซิงโจวทุกคนมันไม่น้อยเลยยอมเลยว่าการปรับตัวของแพนทีเลียน่าทึ่งมากเธอสามารถตบตาทุกคนราวกับตัวฉัน
泉州での旅のことは教えていただきましたが、元老の私を装った能力には
อีกคนบนโลกนี้จริงๆเลย
正直感心せざるを得ません。
本当だよ。
ใช่แล้วพวกเราถึงขั้นแยกไม่ออกเลยซ้ำว่าแพนทีเลียสวมรอยเป็นคุณทิงหยุนตั้งแต่เมื่อไหร่
元老がいつ停雲と入れ替わったのか、うちらみんなわからなかったんだもん。カフカを追ってた時、
ตอนล่าครับก้าคุณทิงหยุนก็หายตัวไปพักหนึ่งแล้วพอกลับมาก็ถูกสลับตัวซะอีก
停雲がしばらくいなくなってた時があってね。次に会った時にはもう元老だったのかな。
แต่ความจริงแล้วมันเร็วกว่านั้นมาก
でも実際はそれよりもはるか前に取って代わられておりました。そう考えると、
ถ้านึกถึงตรงนี้ก็รู้สึกเปล่าเปลี่ยวนิดหน่อย
自分の人生の一部が奪われたというのに、
เหมือนฉันถูกพรากเอาส่วนหนึ่งชีวิตไปเลยแถมยังถูกกีดกันให้อยู่ข้างนอกด้วย
私自身はそこから排除されてしまったような、そんな寂しさを感じますね。これも
นี่เป็นเรื่องที่ฉันกังวลเหมือนกัน
私が疑問に思っていることなのですが、
แพนทีเลียสวมรอยเป็นทิงหยุนแบบไหน ถึงยังไงนี่ก็เป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็นกับตาตัวเองอยู่ดี
元老はどうやって停雲を装っていたのでしょう。お二方は
ในสายตาของทั้งสองคนคิดว่าทิงหยุนในตอนนั้นดูเป็นยังไงเหรอ
停雲にどのような印象を受けましたか？
ค่อนข้างลึกลับ
それはきっと
เพียงก็นี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์จิ้งจอกนะ
古族の天性でしょう。
ใครๆก็รู้สึกว่าลึกลับ
謎めいた雰囲気が
ก็รู้ใครๆก็รู้ว่าความลึกลับคือเคล็ดลับในการดึงดูดผู้คน
人を引きつけることを皆様は知っておりますから。では次に、
นี่เหมือน
停雲は
คนแบบไหนเหรอ
どのよう。
เป็นธุรกิจที่มีความคิดรอบคอบ
まあ、
ถือว่าเป็นคำชมแล้วกัน
褒め言葉として受け取っておきますね。
ครั้งหน้าถ้าคุณจะพูดว่ารอบคอบสมบูรณ์
次からは
ก็ย่อมได้นะ
人当たりが良いと言ってくださいな。
โอ้นี่เธอชอบไปชมเหรอ
他に
น่ามีตรงไหนที่ประทับใจบ้างไหม
何か強く心に残った点はありましたか？
อืม
あんた、
นี่ไม่ใช่เวลามาล้อเล่นในเรื่องแบบนี้นะ
今はそういう冗談を言ってる場合じゃないでしょ。
ก็ยืดก็ตอนนั้นทิ้งหยุ่นเป็นคนที่ยืดหยุ่นมากจริง ถ้าอย่างนั้น ก็คำถามสุดท้าย
それでは最後の質問をしますね。お二方から見て、
ทั้งสองคนคิดว่าฉันกับคนในความทรงจำคนนั้นเรียกได้ว่าเหมือนกันไม่มีผิดเลยหรือเปล่า
私と記憶にあるその人物は。
นั่นไม่สำคัญหรอก
待って、
แต่นะพูดแบบนี้มันแปลกๆหรือเปล่า
今の質問なんか変じゃない？
ถ้าที่คนทิ้งหยุนเป็นตัวจริงแท้ๆทำไมต้องไปเปรียบเทียบกับตัวปลอมด้วยล่ะ
ここにいるのは本物の停雲なのに、なんで偽物と比べるの？
美月様は
คุณมีน้องก็จะผิดแล้วฉันก็รู้สึกว่ามันน่าเสียดายที่รู้สึกโชคดีอยู่นิด
少し誤解されているようですね。私はただ少し残念だったのと同時に、
え？
ๆฮะ
商いをするには
การทำธุรกิจก็ต้องรู้ข่าวสารให้ทันเหตุการณ์ก่อนที่จะเดินทางกลับฉันจำเป็นต้องรู้สถานการณ์ช่วงนี้ของทางหลัวฟูด้วย
情報網が不可欠。ですので、もし本物の私でしたら、帰る前にラフの近況を把握してい当時の私は
หากย้อนกลับไปตอนนั้นถึงจะออกเดินทางไปกลับแบบเร่งรีบคาดว่ายังไงก็คงช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี
きっとこう考えていたでしょう。たとえ予定通り泉州に戻れていたとしても、
ถ้า งั้นฉันก็ควรจะชะลอการเดินทาง
私は大して
ความช่วยเหลือจากพันธมิตรอยู่ข้างนอก
皆様のお役には立てない。
แต่หากทำแบบนั้น
ならば、到着の予定を遅らせて、が。
うちらは出会ってなかったってこと？
พวกเราไม่ได้พบกันอีกเลยใช่ไหมล่ะ
そうですね。
ใช่แล้ว
お二方の話ですと、
แต่ที่ทั้งสองคนเล่าหลอดผู้ล่ามผ่านคนนั้นมีฝีมือไม่ธรรมดาทีเดียว
絶滅大君は私の一挙手一投足を真似ていたようですし。
ทุกท่าทางการกระทำเหมือนกับตัวจริงอย่างฉันไม่มีผิด
いえ、
อันนี้จะบอกว่าเป็นการปลอมตัวเหมือนกับมีการใช้ชีวิตแทนฉันอยู่หลายวันมากกว่า
真似ていたというより、もはや私の代わりに数日生きていたとしか。残念ながら
ไม่เสียดายจริงๆที่พลาดการเดินทางสู่เซียงโจวกับทุกคนแต่หลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากนี้
皆様の泉州での旅を目の当たりにすることはできませんでした。
ถ้าไม่นับในส่วนของแผนร้ายก็ไม่ต่างจากเวลาที่ตัวฉันจริงๆอยู่ตรงนั้น
しかし、陰謀の部分を除けば、
เดียว ด้วยเหตุนี้ทิงหยุนจึงมอบจึงมองเห็นความเป็นไปได้อย่างหนึ่ง
皆様と出会い、過ごした時間は、まるで元老は、
เดียวคนนั้นพรากชีวิตของฉันไป
私の人生を奪いました。
ผู้จิ้งจอกมีแค้นย่อมชำระต้องชำระไม่ยอมเสียเปรียบอย่างแน่นอนดังนั้นฉันต้องชิงในบางอย่างจากเธอคนนั้นมาให้ได้
だから必ず、やられたらやり返す小族として。
โอ้แม่จะแก้แค้นเหรอคะ
私、
คิดดีๆแล้ว
考えに考えました。
ของที่พอจะมีมูลค่าเทียบเท่านั้นก็คงมีแค่วาสนาได้ผูกพันกับทุกคนแล้วล่ะ
代償と呼べるほど価値があるものとは一体何なのか。ここまで熟慮して、
พอถึงตรงนี้ฉันรู้สึกปล่อยวางได้เยอะเลย
と腑に落ちたような気がしました。
รู้สึกแล้วว่าจะเริ่มเอ่ยปากพวกคุณทั้งสองคนยังไง
お二方にどう切り出せばいいのかも初対面だったにもかかわらず、
ทุกคนไม่เคยพบหน้าฉันมาก่อน
皆様は
แต่กลับช่วยเหลือกันยามมีภัยสถานการณ์นี้ตอนนี้ไม่ต่างกันตอนนั้นเลยใช่ไหมล่ะไม่ใช่ควรจะตอบรับด้วยมารยาท
私を助けてくださいました。今の状況はあの時と全く同じ。
แต่เพราะความหวาดกลัวต่อพาเดเลียเลยทำให้ฉันไม่เป็นตัวของตัวเอง
本来なら礼儀正しく接するべきでした。今こそ
และตอนนี้ทิ้งอยู่ก็ทวงคืนสิ่งที่เสียไปกลับมา
私は奪われたものを取り返す時なのです。
โดยเริ่มต้นจากชื่อเรียกที่เหมาะสมก่อน
恩人の皆様、
ผู้อยู่คนนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากจริง
心から感謝を伝えさせてください。
ไม่ต้องขอบคุณล็อก
<laughs>
นี่จะเป็นการเริ่มต้นที่ไม่เลวเลยทีเดียวต่อไป
悪くない始まりのようですね。
สอนแล้วก็จะลองในแนวนี้เพิ่มขึ้นอีกนะ
これからも少しずつ
โอ้ย
奪い返すための試みをしていくつもりです。
คิดถูกแล้ว โยมิ เธอจะได้มีคู่หูช่วย support แล้ว
その時は
ตอนนั้น
きっと
คงจะเป็นแรงผลักดันความกล้าของทิงหยุนคนนี้
恩人の皆様の存在が私に勇気を与えてくれることでしょう。
もう大げさすぎるよ。
เวอร์ไปแล้วทิงหยุนอย่าได้คิดทำอะไรอันตรายเชียวแต่คนเนี้ยรับผิดชอบไม่ไหวหรอก
テウ、危ない決断はしないでね。この子じゃ責任を負えないんだから。
จะพูดอย่างนั้นดิ เรื่องพวกนี้ค่อยว่ากันคราวหลังเถอะ
そちらに関しては
ขอแค่หลังจากนี้คนที่อยู่ในความทรงจำผู้มีพระคุณทุกคนเป็นทิงหยุนไม่ใช่เพนทีเลียก็พอแล้ว
時が来ましたらまた話し合いましょう。これ、さて、
สำหรับคนนี้พูดจบแล้วล่ะ
私の話はこれで終わりです。
หวังว่าจะไม่รบกวนเวลามากนะ พวกเราออกเดินทางกันต่อเถอะ
行きましょうか。あまり時間を無駄にしていないといいのですが。
เอางี้เลยเหรอแม่ โอ้โห เอางี้เลยเหรอแม่
無教ショップへようこそ。
ยินดีต้อนรับลูกค้าสู่แดนฝันดรเอ็ดเวิร์ด
承ります。
พ่อบริการคุณด้วยใจเสมอ
プレゼント用の夢を買いに来たんだ。
เรื่องความความฝันไปฝากคนอื่นน่ะเอาไว้มีกลิ่นอายต่างถิ่นหน่อยนะถ้าทางที่ดีให้คนหลับจนไม่อยากตื่นได้นะ
お得情緒たっぷりのずーっと楽しめるやつがいいな。
一つ助言をさせてください。
ช่วยความจำ เตือนว่าเงื่อนไขที่มากเกินไปไม่สามารถช่วยกรองผลงานให้คุณได้
すのに
เราจะทำให้คุณเสียอารมณ์ล่วงหน้าเปล่าๆแต่ดูลูกค้าที่ดวงดี
しかし、幸運なお客様
ที่ดวงดีเป็นพิเศษเหมือนกัน
ものですね。
ก่อนหน้านี้ไม่นานจะไม่ได้รับฟองอากาศความฝันตรงตามเงื่อนไขที่สมบูรณ์แบบมา
マッチする夢の物語の舞台は
เรื่องได้เกิดขึ้นจากสถาบันซิงโจที่มีนักดาบรุ่นยาวคนดังชื่อหนึ่ง
若い剣客が
ที่หวังจะท้าชิงตำแหน่งปรมาจารย์ดาบแต่ศิษย์น้องชาวมนุษย์จิ้งจอกที่เพิ่งอายุครบร้อยปีกับ ทำให้เขาต้องตกอยู่ในสถานการณ์การไม่เข้าคายไม่ออก
弟弟子によって窮地に立たされ。
เป็นอย่างนั้นเลย
なんか聞いたことがあるようなないような。
เราดูคุ้นเหมือนรู้สึกไม่ค่อยคุ้นเลยแฮะ
泉州へ持ち帰るのですから、
ยังไงก็ต้องนำกลับไปที่ซิงโจถ้าอย่างนั้นควรเลือกอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องสหพันธ์หน่อยดีไหม
せっかくですし、同盟とは無関係のものにしましょう。
คุณลองสุ่มเรื่องไว้สองสามอันก็ได้
いくつか適当に選んでいただいて構いません。
私としては
เพราะตัวเองว่าชอบคนแบบคุณที่สุดอืมลูกค้าที่ใจเย็น ต่อเรื่องรอบตัวนี่แหละดี
一番助かります。
適当にあしらえるって言いたかったんでしょう。変なものは選ばないでよね。
ลูกค้าที่หลอกง่ายมากกว่ามั้ง เรื่องแบบที่แปลกๆมาเชียวนะ
ああ、
จริงด้วยพอพูดถึงแดนฝันฉันก็มีของขวัญชิ้นเล็กชิ้นนึงที่อยากจะมอบให้ผู้มีพระคุณด้วย
無教といえば、実は恩人様にも贈り物があるのです。
โอ้เขาเรียกกูผู้มีพระคุณอีกแล้ว
連日ご迷惑をおかけしているのに、
รบกวนพวกคุณมาหลายวันแล้ว
お詫びと感謝の意を示さないわけにはと思いまして、
ตอนนี้จะจากร้างทีก็ไม่ควรโดน ผู้คนไปโดยไม่ทำอะไรเลยใช่ทั้งฟอากาศฟังขวัญอันนึงกับผู้มีพระคุณทุกคนด้วยหวังว่าจะไม่รังเกียจนะ
恩人の皆様に夢の泡を用意しました。
ว้าวได้เลยเกรงใจเกินไปแล้วนะเนี่ย
ありがとう。もちろん受け取るよ。
どうぞ。
ฟังความฝันเตรียมไว้รับไว้สิ
ございます。
แล้วกลับมาอุดหนุนใหม่นะ
さて、
<coughs> นี่จัดการธุระเรียบร้อยแล้ว
したいことはすべて終えました。
ให้เวลาก็คงต้องกลับไปได้แล้วใช่ไหม
そろそろ戻る時間ですね。
โอเค โอเคโอเค โอ้โห กูต้องไปทางนี้สินะอ่ะไป ไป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 แหม ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เมนบอร์ดมันกรีดร้องจริง เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนซิลิ
時間だね。
เดี๋ยวจะใส่ซิลิโคนมา
天運を泉州まで送らなきゃ。なんだか名残惜しいよ。
มันกลับไปแล้ว รู้สึกไม่พร้อมบอกลาเลย ฮิเมเกะ พี่ฮิเมเกะ
あら、
กลับมากันแล้วเหรอ
戻ってきたのね。ただいま。
เออจะปัญหาเล็กน้อยเลยเสียเวลาไปนิดหน่อยน่ะส่วนรายละเอียดร้อยคุณอยากก็มาอธิบายกันแล้วกันนะ
いろいろあってちょっと遅れちゃった。具体的には、そういえば
คุณสงสารจะเซ็งจนมาถึงแล้วเหรอ
泉州の使者はもう到着してる？ええ、
อืมคุยได้สักพักแล้วล่ะบังเอิญเป็นคนที่พวกเธอคุ้นเคยด้วยนะ
まさかの知り合いだったから久しぶりに話してたのよ。
เดี๋ยวชุดอย่างนี้อยู่คง ว้าวโอ้หมดมิกซ์
あなたたち元気だったかしら。
ทุกคนสบายดีไหม โอ้
記憶
ท่านอยู่คง
様。
あ、
ความจริงแล้วฉันจะจินตนาการว่าเหตุการณ์นี้ซ้ำๆหลายครั้งเลยละ
何度も何度も繰り返しこの光景を想像してきたわ。みんなの前で失態を演じたくないから、
ก็จะเสียกิริยาต่อหน้าสายตาผู้คนถึงขั้น
何を言おうか一言一句考えてきたのよ。
คิดประโยชน์ที่จะพูดไว้เลยด้วย โอ้โหแต่งตัวได้อลังแต่ดูเหมือน
でもその必要はなかったみたい。
จะไม่จำเป็นแล้วล่ะ
迎えに来たわ、
เชิญเธอกลับแล้ว
天雲。
ทิ้งหยุน โอ้โห โอ้แม่เจ้าโว้ยไม่คิดไม่ฝันว่าฉากนี้มันจะมา
私たちはしばらく席を外すわね。
ไม่ค่อยปิดตัวไปก่อนนะทั้งสองคนไม่ได้พบกันนานยังไงก็คุยกันไปก่อนเถอะนะ
久しぶりの再会でしょ。ゆっくり話すといいわ。
まさか
ไม่คิดว่าคนที่มาเป็นท่านอยู่คง
玉空様が迎えに来てくださるなんて。
ทำให้ทั้งรู้สึกประหลาดใจและดีใจจริง
驚
私が自分から立候補したの。
ๆฉันเป็นคนเสนอตัวเองน่ะเพราะยังไง
だって
คนที่กลับมาก็คือเธอนะ
戻ってくるのはあなただったんだもの。
ええ、
นั่นสินะ เป็นฉันเองจริง
私ですものね。
その体、
ร่างกายของเธอ
これから大変になるでしょう。
ต่อจากนี้ คงลำบากน่าดูสินะ
常世とうつし世の境から帰ってくることができたのです。
ผ่านปากประตูผีมาได้ครั้งหนึ่งแล้วยังต้องให้คิดเยอะอีกล่ะ
他のことは襟好みしたりしませんよ。それに
มันไม่ได้เป็นเรื่องแย่ทีเดียว
悪いことばかりではありません。
และตอนนี้งานข้อกับท่านอยู่คงคงอาจจะชนะเป็นฉันก็เป็นได้นะ
今なら玉空様と腕相撲をしても私が勝つかもしれませんから。
<laughs> เธอยังคงตรงไปตรงมาเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ
相変わらずの落ち着きぶりね。話したいことがたくさんあるけれど、
มีเรื่องอย่าพูดเยอะแยะเลย เก็บไว้คุยระหว่างทางเถอะ
それは道中のお楽しみにしましょう。
ทางกลับสู่โลฟูยังยาวไกล พูดยังมีเวลากันเหลือเฟือ
ラフまでの道のりは長い。それと、
ต่อให้ไม่สามารถกำจัดได้
たとえ根絶できなくとも
แต่ถ้าเป็นวิธี
緩和する方法なら
บรรเทาอาการ
きっと
สิ่งโจจะต้องหาได้แน่
泉州にはあるはずよ。
そこに関して疑いを持ったことはありません。
ไม่ใช่ไม่สงสัยเลยเพียงแต่ ในเมื่อไม่มีคนอื่นอยู่ตรงนี้แล้วฉะนั้น
ただ、
ทิ้งยุนขอถามหน่อยได้ไหม
誰もいないこの場を借りて、どうしても
ต้องกลับไปที่หลัวฟูจริงๆเหรอ
ラフに帰らないといけませんか？
帰らない
ทำไมล่ะ
つもりなの？
เธอไม่คิดจะกลับไปเหรอ
元老は残虐だと言われているのに、
แพนทีเลียมีจิตใจเหี้ยมโหดดันปล่อยให้คนที่ควรจะถูกกำจัดอย่างฉันรอดชีวิตมาได้
真っ先に排除すべきであろう私は生き残っておりました。
คุณลุนเหมยไม่มีความเกี่ยวข้องในซิงโจวแท้
それに
แล้วเพราะอะไรเจ้าตัวถึงยื่นมือมาช่วยฉันกันล่ะ
ルアン・メイ様も本来泉州とは無関係のはず。きっと私は
นี่ มาทิ้งหยุนคนนี้กลายเป็น
知らず知らずのうちに
หมากบนกระดานคนอื่นโดยไม่ทันรู้ตัวแล้วสินะ
誰かの盤上の駒になっていたのですね。
同盟内部にも
ในสหพันธ์มีคนที่คิดแบบนี้เหมือนกัน
あなたと同じ考えの人はいるわ。そして
แต่
実際に駒として使っている人は
ผู้ต้องสงสัย ก็อยู่ที่อยู่เก้
今。
でしたらなおさら、
ถ้าอย่างนั้นทิงหยุนก็ไม่ควรกลับไปที่หลัวฟูและเพิ่มความวุ่นวายให้ไม่ใช่เหรอ
私はラフに戻って局勢を乱すべきではありません。
หรือไม่ก็ปล่อยไปตามน้ำและใช้ประโยชน์จากมันให้คุ้มค่าไหม
それよりも流れ。
手札の有効活用。
ใช้ประโยชน์คุ้มค่าหมายถึงอะไรเหรอ
今、
เวลาตาประทับแห่งพินาศ
人滅の烙印は私の体内で均衡を維持しています。
ยังรักษาสมดุลละเอียดอ่อนอยู่ในร่างกายของฉันอีกอย่าง พวกมันยังถูกสร้างโดยแพนทีเลียเองด้วย
そしてこれは元老が自ら残したもの。できましたら、
ไม่ได้หวังว่า
この件を
ท่านอยู่คงจะรายงานเรื่องนี้ให้ท่านนายพลทราบ
玉空様から将軍に報告いただき、
ส่งฉันไปเข้าพบท่านจอมพล
そして
บางทีร่างกายนี้อาจจะช่วยสาบคันเข้าใกล้ศัตรูซิงโจขึ้นอีกก้าวก็ได้
私を元帥に会わせてほしいのです。
ルアン・メイさんが一人でラフを訪れた時、
ก่อนหน้านี้คุณลุนเหมยไปแวะมาที่หลัวฟูตามลำพัง และพูดถึงเรื่องเธอด้วย
あなたの話をしていたわ。
แถมนั่นแทบจะเป็นเวลาเดียวกับตอนที่
そしてほぼ同じ時に
ขบวนรถไฟว่า เอสเอ็กเพรสส่งข้อความมา
星級列車からの連絡を受けた。あなたの生存は元老の計画のうちにはない。
เราในพลคาดการณ์ว่าการฟื้นคืนชีพของเธอไม่ได้อยู่ในแผนแผนกัน
適切な時期に手札を切れば
หากหยิบมาใช้ได้ถูกทาง
必ず同盟は機先を制するための騎兵になるはずだと。そうなると
ก็จะเป็นไม้ที่ช่วยสาบคันได้เปรียบในการต่อสู้แน่ ถ้าแบบนั้นก็ต้องปิดบังการฟื้นคืนชีพของเธอจากคนภายในด้วย
あなたが生き返ったことを内緒にしておく必要があるわね。
เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะมีการตัดสินใจเกิดขึ้น
でも
ฉันเลยอยากจะฟังความเห็นของเธอน่ะ
決断を下す前に
หากว่าเธออยากจะกลับบ้าน
あなたの考えを聞きたいわ。私は全力で
ฉันยืนหยัดต่อต้านทุกเสียง
あなたの味方をする。
คัดค้านให้
でしたら、
ที่จริงผู้ที่อยู่ได้ท่านช่วยประหยัดแรงที่จะต่อต้านเสียงคัดค้านแล้วล่ะ
少なくとも玉空様が皆様と対立してしまう展開は避けられそうですね。
善と多難、
หนทางข้างหน้าอันตราย
そう簡単にはいかないでしょうね。
ถ้าเธอยืนยันที่จะเดินต่อฉันก็ไม่มีเหตุผลจะห้ามหรอกแต่
それでも
ฉันอาจจะเห็นแก่ตัวไปมากนะมั้งเพราะยังไงฉันก็อยากจะรู้ว่าการตัดสินใจของเธอมาจากความต้องการจริงๆหรือเปล่า
あなたが進むと決めたのなら私に止める道理はない。あと。
災いを転じて福となすと言います。
โบราณว่าไว้ในความโชคร้ายยังมีความโชคดี การเดินทางในความฝันอันงดงามครั้งนี้ทำให้ทิงหยุนรู้จักตัวเองอย่างถ่องแท้
あのことがあったからこそ、私はこの美しき夢で自分のことを見つめ直す機会を得たとか、今この瞬間も
และตอนนี้เวลานี้
私が玉空様に
พยานที่พร้อมจะช่วยยืนยันความตั้งใจของท่าน
本心を明かしているという証拠をお見せできますよ。ついてきてくださいな。
ให้ท่านอยู่คงได้เห็นด้วย ฉันว่าเถอะ
この近くにいるかと思いますので。
น่าอยู่แถวนี้แหละ ฮะอะไรนะ
あれは。
นี่มัน
少し前に
ก่อนหน้านี้เป็นเพราะเหตุบังเอิญอย่างทำให้กลายเป็นทิงหยุน
不思議な出来事によって私は
หลายตอนที่อยู่ในความฝัน
夢の中で何人もの低雲に分かたれました。
ทุกเธอล้วนเป็นส่วนหนึ่งของฉันทั้งนั้น มีเพียงอยู่ในความทรงจำที่ต่างกัน
彼女たちは私の一部。
そのうちの一人が
นั้นทิงหยุนคนหนึ่งก็ได้เดินไปไกลมาก
あまりにも遠くに行ってしまったせいでしょうか。
ไกลจนสิไม่สามารถหวนกลับมามองตัวเองได้
いまだに
ตลอดจนกระทั่งตอนนี้
私のもとへ帰ってきています。
あなたが言っているのは
เธอไปถึงทิงหยุนคนนี้เหรอ
彼女のこと。何をしているのかしら。
แล้วเธอคนนี้กำลังทำอะไรอยู่น่ะ
彼女は
เธอกำลังดำดิ่งอยู่กับเรื่องที่ทำให้ฉันหลงใหลมากๆอยู่นะ
私を魅了してやまない何かに夢中になっているのかと。感情の一つである彼女は
ฐานะอารมณ์ความรู้สึก
生まれたばかりの子供と何ら変わりありません。
เธอไม่ต่างจากเด็กแรกเกิดเลย การขึ้นมาบนเรือลำนี้มันก็เป็นความต้องการ
この船に乗ったのは
ภายในใจล้วนๆ
高鳴る胸の鼓動に導かれたからです。御空様、
ท่านอยู่คงจำได้ไหม
まだ覚えておりますか？
วันนี้สำหรับท่านแล้วนั่นคงเป็นเพียงการบินธรรมดาแต่ครั้งหนึ่งแต่สำหรับเด็กบางคน
あなたにとってはありふれた、なん、初めて
เป็นครั้งแรกที่เธอได้พบปะกับท้องฟ้าเลยนะ
空に触れた瞬間だったのです。
もちろん覚えているわ。
ฉันต้องจำได้อยู่แล้วสิ
あの頃、
ก็ตอนนั้น
あなたはまだ私が
ไร้คน
抱っこできる背丈だったわね。
เธอยังอยู่ในวัยที่ฉันยังอุ้มได้อยู่เลย ไร้คน
あら、今も抱っこができるか
เอาล่ะ เอาล่ะเอาล่ะ
試していただいてもいいのですよ。
เดี๋ยวขอกรอบภาพก่อนใช่ว่าตอนนี้จะไม่ได้นะ ลองดูก็ไม่เสียหาย กลัวแต่จะอุ้มไม่ไหวแล้วนะสิ
もうさすがに無理よ。
หยอกเล่นนะ
冗談です。
思い返せば、
พอนึกดู
小さなあなたは
พอนึกย้อนดูแล้ว ตอนนั้นเธอก็มักจะตามตอแยฉันให้อุ้มขึ้นสตาร์คลิปอยู่สักครั้งเสมอ
ずっと星槎に乗りたいと言って私につきまとっていたわね。
แถมยัง
そして飛行士になるのが夢だと。
ยึดเอาอาชีพนักบินมาเป็นอุดมการณ์ชีวิตอีกต่างหาก
でもひとたび大空に飛び立てば、
แต่พอได้ขึ้นบนฟ้าสูงจริงก็ดันลนลานตื่นกลัว
慌てて人の服の端をぎゅっと握りしめていた。
แล้วจับเสื้อคนอื่นไว้แน่นไม่ยอมปล่อยเลย
あの飛行は
เพราะการบินครั้งนั้นช่วยจุดประกายชีวิตของฉันเลยนะ
私の人生を大きく変えました。果てがないと思うほどの
ตอนนั้นพอมองเห็นท้องฟ้าเป็นพื้นดินที่กว้าง
広い世界が目の前に広がっていて、
ไร้ขอบเขต ฉันก็ตกหลุมรักมันอย่างจัง ไม่ใช่เพราะยืนอยู่บนที่สูงแต่เพราะตระหนักถึงเรื่องบางอย่างอยู่
私はとても興奮したのを覚えております。この世界で
โลกใบนี้ยังมีที่
私たちは
ให้พวกเราได้ไป
もっともっと遠くに行けることに。ですから、
ได้ไกลยิ่งกว่าเดิมอีก คนนี้ต่อให้ไม่มีพรสวรรค์ในการขับสตาร์คลิป
星槎を操縦する才能がなく、
และไม่มีนิสัยชอบต่อสู้ฟาดฟัน
争いに向かない性格だとしても、
แต่ตัวฉันก็ยังเลือกที่จะติดตามสมาคมการค้าและตระเวนเดินทางไปทั่วอยู่ดี
私は商会に入ってありとあらゆる地に赴くことを選んだ。今でも
จนถึงทุกวันนี้
あの時の胸の高鳴りは
ความรู้สึกตื่นเต้นนั้น ก็ยังคงเต้นอยู่เป็นจังหวะอยู่ในใจของฉันอยู่
心の中でずっと鼓動しているのです。
それは
ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยเหรอ
今も変わらないのかしら。
はい、
ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย
ずっと。
มาแล้ว
私の旅は
ตอนนี้ทิงหยุนผู้นี้ได้ออกเดินทางอีกครั้งในฐานะ
再び始まります。
ผู้จากจร
希望のさすらい人という身分を掲げて、
ผู้มุ่งหน้าสู่ฟากฟ้าที่ไกลกว่าเดิมแล้ว
より遠くを目指して。
そういえば玉空様、
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ ทางด้านสมาคมการค้าเพลิงคำรามเป็นยังไงบ้างเหรอ
鳴海の方は大丈夫でしょうか。
それなら
ฉันฝากให้หยันหมิงจัดการแทนแล้วล่ะ
ガンミンに代理をお願いしているわ。
เธอรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง
あなたも彼の人となりはよく知っているでしょうし、
ดังนั้นไม่ต้องห่วงหรอกเพียงแต่เขาคนนี้มักจะทำอะไรสุดโต่งไปหน่อย
任せても心配はいらないかと思ったのよ。
พวกคงไม่เหมาะกับหลักการธุรกิจของเธอเท่าไหร่
ただ、彼のやり方は少し過激だから、あなたの商売の原則とは相性。
หลักการทำธุรกิจของฉัน
私の商売の原則。皆が得たいものを捨て、
การสละสละการแย่งชิงคว้าทุกสิ่งคว้าสิ่งที่ถูกทิ้ง
皆が捨てるものを得る。
จึงผูกมิตรกับผู้คน
そうすれば交わりは広がり、
และบรรลุสิ่งที่ปรารถนา
真に欲しいものが手に入る。
ความรอบคอบสมบูรณ์แบบในทุกด้านนี้ นับเป็นนับจากนี้ไปยังคงเป็นเช่นเดิมเสมอ
八方美人はこれからも貫き通すつもりです。商売の規則は
และตอนนี้ทิงหยุนก็เข้าใจเช่นกันว่าแม้หลักการทำธุรกิจสามารถต่อสู้กับคนได้
人を相手にするのなら通用しますけれど、
ก็ยากจะเอาชนะทวยเทพ
神相手には通用しないのだということを今は理解しております。
本当なら
ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่หน้าที่ที่เธอควรจะแบกรับอยู่แล้ว
これは背負うべき重荷ではないでしょう。
เธอเป็นแค่ผู้บริสุทธิ์ที่รอดชีวิตจากสงครามครั้งนี้เท่านั้น
あなたは今回の災いにおける生存者の一人に過ぎないのに。
玉空様も
ท่านอยู่คง
かつては生存者だったはずですよ。
ก็เคยเป็นผู้รอดชีวิตจากสงครามเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
え？
เอ๊ะ
おぼろげな夢の中で
ในความฝันอันเลือนลาง เหมือนมีใครสักคนพูดกับฉันว่า
誰かが私に告げたのです。
ชื่อของผู้รอดชีวิตมักจะเป็นโชคร้ายแต่ว่า
不幸になるという代償を支払わなければ生き残ることはできない。ですが玉空様、
ท่านอยู่คง เหล่าทวยเทพผู้เจริญผู้เจิดจรัสบนฟ้าใช้มนุษย์เป็นตัวหมาก
天上で輝きを放つ神は
เล่นตลกกับหมู่ดาวจนหลงเหลือเพียงวิญญาณอาฆาตสุสานเปล่าเปลี่ยว
人を駒にして軍政で賭けをしています。
และกองกระดูกนับไม่ถ้วน ท่านอยู่คงเคยคิดอยากจะให้พวกเขาชดใช้บ้างไหม
その後に残されたのは死体が積み上がってできた山だけ。
ずっと考えてはいるわ。
ทุกเวลาทุกวินาทีแหละ
でもそれ以前に、
แต่ฝุ่นเล็กๆอย่างพวกเราจะหนีออกจากกระดานหมากที่กลายเป็นของแลกเปลี่ยนได้ยังไงกัน
どうすれば私たちは神々の盤上から降りられるの？選択の余地があるのなら、
หากว่าเลือกได้ ฉันไม่อยากจะให้เธอกลายเป็นหมากอะไรนั่นหรอก
駒になんてなってほしくない。
ฉันแค่อยากให้เธอเป็นจิ้งจอกน้อยร่าเริงคนนั้น
私の願いは、
และไม่ต้องเข้ามาพัวพันกับสงครามนี้
あなたがそんな神との戦争とは無縁な生活を送ってくれることなのよ。
そんなに悲観しないでくださいな、
อย่ามองโลกในแง่ร้ายแบบนั้นสิ ท่านอยู่คง
玉空様。タイ君の愛子のおかげで、
เพราะได้รับความเมตตาจากลอร์ดตนนั้น ครั้งนี้
私はこの戦争への参加権を手に入れました。知っていてほし
ทิงหยุนเลยได้เป็นหมากลงกลางกระดานแล้ว